เจอของดี เจอของดีจากป่าใหญ่ โอ้ ว้าว น้ำแตก ย่างมาชั่วโมงหนึ่ง เห็ดดอกหนึ่งก็บ่ได้ เบิ่งน้ำมัน นี่ล่ะคันหิวน้ำ เที่ยนี่ออกส้มจักหน่อย บ่ตายแล้ว คันอยู่ภูลูกนี่ อยู่ป่าผืนนี่ ต้องเจอ ต้องติดตัวไว้ตลอดพี่น้องผม คึก <laughs> ต้ม ยำ แกง ทอด ผัด กินสด โดยเฉพาะไปยำใส่กุ้งสด ใส่ปลาหมึก ใส่ทะเลเด้อ หรือใส่ปลากดคังเด้อ มันสิเด็ดส่ำใด จิ้มลาบ ก้อยปลา ลาบงัว ว้าว ไปต่อได้อีกเป็นมื้อบาด ไปต่อได้อีกเป็นมื้อ <laughs> นี่ละเชียมันพี่น้อง เชียไม้วิเศษแห่งป่าเลิก ป่าภู เก็บเห็ดดอกหนึ่งก็บ่ได้ <laughs> ต่อ ต่อ ได้อีกเบิดคืน ตอดแจ้งโคโลพี่น้องผม